สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำบุญ ที่วัด อายิการามครับ มากันหลายคนครับ เราไปดูที่ไหว้พระกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงพระรูปท้าวเวสสุวรรณ ที่เราจะมากราบไหว้กันนะครับ อยู่ธัญธัญบุรีคลองเก้านะครับ วัดอายิการาม
นี่ ทานไปห้าสิบบาท จะได้คืนมาห้าสิบล้าน
เตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราก็ เข้ามา กราบไหว้สักการะบูชาท้าวเทพสุวรรณกันเลยนะครับ ดูแต่ละคน มาทำบุญน่าชื่นตาบานกับการถ่ายรูปนะครับ เอาเอาเอา โอ้เจ๊ ตูดบังผมเลยเนี่ย เอาเอาเปลี่ยนกันถ่าย เปลี่ยนกันโอ้ตูดเจ๊นี่บังเต็ม กล้องผมเลย เจ๊ตูดหลบหน่อยเจ๊ตูดหลบหน่อย ดูนางเขาก็ถ่ายรูปไม่สนอกสนใจการไหว้พระเลยนะครับ นะ มองทำไร สงสัยจะไม่เคยเห็น ไอ้หนุ่มคนนี้กับเจ๊คนนี้เขาเป็นแม่ลูกกันนะครับ ไม่ใช่สามีภรรยา อย่าเข้าใจผิดนะครับ <laughs> นางก็ได้ไหว้พระเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็มา ขอเลข เด็ดจากท้าวเทพสุวรรณ กันเลยครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาเขย่า เลขเซียมซีแล้วนะครับ ร่วงลงมาแล้ว จะได้เลขอะไรเรามาดูกัน เลยนะครับ โอ้โห ได้เลขมาห้าตัว
ได้เลขมาครับพระท้าวเวสสุวรรณให้
จะไปซื้อที่ไหนล่ะเนี่ย
บนล่างนะครับ
ใครเห็นบ้างครับทุกคน เลขอะไร แต่ที่แน่ๆผมบอกเลยนะครับ ว่ามันมีห้าตัว
หนึ่ง
โชว์ใหญ่เลย โชว์ใหญ่เลย โอ้ แม่ลุงเขาก็ขอหวยใหญ่เลย
นี่ครับไฟจวดสมัยนี้หาดูยากแล้ว ไฟจวด
ตอนนี้เป็นด้านหลังของพระท้าวเวสสุวรรณนะครับ ข้างหลังก็กำลัง จะสร้างพญานาคอยู่นะครับ เออข้างหลัง
แล้วเราก็เดินไปดูพญานาคกันเลยนะครับ ดูพญานาคเสร็จแล้ว เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ เนี่ย นี่ออกจากประตูรั้ว วัดแล้วนะครับ จะไปที่ไหนกันต่อ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงคลองสิบเอ็ด เรามาเดินดูสะพานดูน้ำกันครับ ก็ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ เราก็มาลากันตรงแม่น้ำ คลองสิบเอ็ดนะครับ
วิวสวย
หน้าสอนอ ปลาเยอะ
น่าจะนอนหนองแขม
ปลาเยอะนะครับ ก็ฝาก
ตื่น
กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องมานพคนหลังเขาด้วยครับ สายบุญครับ โอเคครับ